รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการพบกันวันอาทิตย์ใน คืนวันนี้ จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บครับ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะนำเสนอในคืนนี้นั้น เป็นโรคที่ยังไงยังไงท่านผู้ชมอย่าเป็นเลยนะครับ แต่ว่าควรจะหาความรู้เอาไว้ นั่นก็คือโรคไต เป็นโรคไตต้องหาหมอต้องกินยา แต่ที่สำคัญก็คือต้องทำความสะอาดไตต้องล้างไต ล้างแล้วล้างอีก ค่าใช้จ่ายมหาศาล เป็นโรคที่ต้องใช้เงินมหาศาลเลยครับ จะว่าไปคนจนเป็นลำบากนะฮะ วันนี้เราจะนำเสนอ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวพบกับคุณสิริบูรณ์ณัฐพันธ์ซึ่งเธอถนัดในเรื่องของสุขภาพพลานามัย จะคุยกับคนที่เป็นโรคไตว่าเขา ลำบากยากแค้น เจ็บปวด เดือดร้อน มีชีวิตที่ ลำบากลำเค็ญอย่างไร เชิญพบกับคุณสิริบูรณ์ณัฐพันธ์กับคนไข้ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของรายการพบกันวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ รับช่วงต่อมาจากคุณดำรงพุตานนะคะที่ฉันมาอยู่ที่โรงแรมเดอะสุโกศลค่ะ ที่จะมาพูดคุยกันกับผู้ป่วยนะคะ ซึ่งเป็นโรคไตมายาวนานถึง 17 ปี และปัจจุบันเธอก็ยังป่วยเป็นโรคไตอยู่อยากให้รู้ว่าที่มาที่ไปของโรคนี้เนี่ยมัน รุนแรง มันสูญเสีย มันลำบากยากเย็นขนาดไหน แล้วสามารถป้องกันได้อย่างไรดิฉันอยู่กับคุณวิจิราพรยะแสง หรือว่าคุณตุ้ยค่ะสวัสดีค่ะคุณตุ้ยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้คุณตุ้ยอายุเท่าไหร่เอ๊ะบอกเลขอายุได้ไหมเนี่ย
ได้ไม่เป็นไร 40แล้วค่ะ
อ่ะได้ 40 แล้วป่วยเป็นโรคไตตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ22
ตอนนั้นป่วยด้วยอาการอะไรตอนที่รู้ว่าเป็นไต
อาการ ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ คืออ่อนเพลีย
ค่ะ
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลพอเข้าโรงพยาบาลรักษามาประมาณ4 เดือน
อา
ก็บวมฉึ่งเลย ไม่รู้ว่าเป็นโรคไตเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนโรคไตเราจะไม่รู้นะว่ามันเป็นอาการยังไง รุนแรงยังไงเราไม่รู้เรื่อง
อืม อ๋อค่ะแล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไร
ค่ะ ใช่ว่าเป็นแค่อ่อนเพลียเลือดจางธรรมดาแต่ผู้ป่วยโรคไตมันต้องเป็นเลือดจางเลือดซีดอยู่แล้วอืม
ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลเอกชน
อยู่โรงพยาบาลเอกชนค่ะ
ที่
ที่เชียงรายใช่ปะ
จังหวัดอยู่ที่เชียงรายเป็นอยู่4เดือน
ค่ะ ค่ะไม่รู้เรื่องตัวเองเลย
แล้วก็วิเคราะห์แค่ว่า เป็นโรคอ่อนเพลียโรค
อ่อนเพลียซีด
โลหิตจาง
โลหิตจางไม่มีไม่บอกรักษามาเรื่อยๆให้แต่ยากิน1
แล้วก็รักษา
เดือนครบ1 เดือนไม่สบายหรือว่าเราก็จะมีอาการอ่อนเพลียไม่สบายหมอก็จะนัดไปหาเดือนละครั้ง
อ๋อนี่คือไม่ได้ admit ไม่ได้นอนโรงพยาบาล
ไม่อะค่ะ
ไปกลับไปกลับ
ไปกลับใช่ 4 เดือน
4 เดือนตัวบวมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะพอมาดูอีกทีก็บวมเยอะแล้ว
เฮ้ยขึ้นแบบน้ำหนักขึ้นด้วยไหมคะ
ขึ้น
กี่กิโลคะตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณ60นะ
จากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่
จากเดิม48
48ขึ้นมา12กิโลภายใน 4เดือน
อืม อืม
พ่อแม่ว่ายังไงตอนนั้น
พ่อแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นมาจากโรคอะไร
ตอนนั้นคุณพ่ออยู่กัน3คน
3 คนพ่อแม่ลูกค่ะไม่รู้
พ่อแม่ลูกอ๋อ
มาจากโรคอะไร
อะฮะเสียค่า
ก็เลยไปหาหมอ
แล้วเสียค่ารักษา4เดือนแรกไปเท่าไร
4 เดือนแรกก็ครั้งละ20,000 กว่าบาทเลยนะเพราะไปเอกชนเขาก็ไม่ให้ยาเยอะนะเพราะโรงพยาบาลเอกชนเราก็ต้องรู้อยู่แล้วเป็นอะไร
อะฮะ
ก็ให้ยาแคลเซียมให้ยาบำรุงเลือดยาบำรุงสุขภาพของเราอะค่ะ
อือฮึ
มาให้เราก็ทานตามปกติของเราแต่เราไม่รู้ว่าเราซีดเราอะไร
อ๋อโทษนะพี่ตุ้ยคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรอะคะตอนนั้น
อืม ทำไร่ทำนาทำสวน
ทำไร่ทำนาทำสวนแต่เป็นเจ้าของที่ดินของตัวเอง
ค่ะ ใช่
ไร่สวนของตัวเอง
ใช่ไร่สวนของตัวเองสวนลำไยตัวเองนาตัวเองใช
อ๋อมีสวนลำไย อ๋อทำกันอยู่2 คน
่แต่สุดท้ายก็ต้องขายค่ะ เพราะว่า
ขายนาขายที่หมดเลยเหรอ
ค่ะ ขายนาขายที่ขายรถเพื่อจะมารักษาเราเอง
อะตอนนั้นที่ขายเนี่ยขายตอนที่4เดือนแรกหรือว่าหลังจากที่รู้ว่าเป็นโรคไตแล้ว
เปล่าก็คือเป็นโรคไตแล้วยังไม่ขายผ่านไปประมาณ3-4 เดือนนะคะเพราะว่าเราอาทิตย์หนึ่งเราฟอก7,000 บาท
เดี๋ยวนะ4เดือน
4 เดือนแรก
วิเคราะห์ไม่ได้ย้ายโรงพยาบาล
เพราะว่า ย้ายโรงพยาบาลมาเป็นเชียงรายประชานุเคราะห์โรงพยาบาลตัวจังหวัด
อาตัวจังหวัด
ค่ะหมอก็ฟันธงเลยว่าไปเอ็กซเรย์ไปตรวจเลือดดูหมอบอกว่าให้คุณพ่อว่าทำไมทิ้งลูกไว้นานจังลูกไตวายแล้วนะต้องฟอกเลือด
แล้วถึงรู้ อืม ไตวายเลยแปลว่าตอน4เดือนแรกนั้นยังไม่วาย
ยังก็คือว่าไม่รู้ว่าเราอาจจะเป็นเริ่มต้นของมันในการที่ว่าใกล้จะวายแต่เรายังไม่รู้ตัวเองไง
อาๆๆค่ะหมอบอกสาเหตุไหมทำไมพี่ตุ้ยถึงเป็นโรคไตวาย
อืมค่ะ สาเหตุไหมตอนแรกก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรเขาบอกว่าอาจจะทานน้ำน้อยอั้นฉี่อะไรอย่างหมอก็บอกปกติทั่วไปนะคะแต่พอมา
ค่ะ อะฮะทานน้ำน้อยอั้นฉี่
ใช่แต่พอพี่มาเข้าอุโมงค์ไฟฟ้า
อืม ที่โรงพยาบาลเนี้ยเหรอคะ
ที่ราชวิถี
อ๋อคือก็ย้ายมารักษาที่กรุงเทพ
ใช่พอเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็พอมาอยู่เชียงรายได้ประมาณเนี่ยพอหมอเขาบอกว่าคุณที่นี่ไม่มีที่เปลี่ยนไตนะคุณต้องไปเชียงใหม่ อ๋อพี่ก็กลับไปเชียงใหม่แล้วไปเจาะที่คอเพื่อที่จะทำในการฟอกเลือดนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ฉุกเฉินก่อน
เดี๋ยวนะหลังจากที่รู้ว่าเป็นโรคไตจากโรงพยาบาลเชียง่รายประชานุเคราะห์
ใช ใช่ ใช่
บอกว่าเป็นโรคไต
ใช่
ให้ฟอกเลือดเลย
ให้ฟอกเลือดเลยเพราะว่าคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว
นานแค่ไหนฟอกเลือดอยู่ที่เชียงราย
ฟอกเลือดอยู่เชียงรายยังเขาส่งตัวไปเชียงใหม่เลย
อ๋อส่งอ๋อเขาก็ไม่ฟอกที่เชียงราย
เขาไม่เขาบอกว่าเครื่องฟอกมันน้อยไม่มีให้ส่งไปที่
มาเชียงใหม่แปลว่าก็อพยพย้ายมาที่เชียงใหม่
เชียงใหม่เอา ใช่ไปอยู่เชียงใหม่ได้2 เดือนทั้งฟอกเลือดทั้งเรือนอะไรก็
มาอยู่เชียงใหม่ 2 เดือน 2 เดือน
ใช่
ฟอกเลือด
ที่เชียงใหม่เลย
อาทิตย์ละกี่ครั้ง
อาทิตย์ละ2 ครั้ง
ครั้งละ
ตอนครั้งแรกนี่50,000
ค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
บาทเลยนะ
ฮะ
จริงเขาหมอบอก50,000 บาทพ่อก็ต้องยอมลงทุนใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นตัวกรองเป็นโอ้หลายๆอย่างค่าอุปกรณ์ที่เราเจาะที่คอด้วยมันหลายอย่างเจาะคอคืออะไรคือในการที่เราจะมาฟอกเพราะเราไม่มีเส้นที่แขน
อ๋อค่าอุปกรณ์ เจาะคอ ทำไมถึงไม่มีเส้นนะคะ
อ๋อ ครั้งแรกปุ๊บถ้าใครฉุกเฉินต้องมาทำที่คอก่อนเพราะเป็นการฉุกเฉินค่ะแขนเนี่ยทำเสร็จแล้วอ่ะประมาณ3
อ๋อ ค่ะ
เดือนถึงจะทำได้ถึงเอามาฟอกได้
อ๋อ
เออเรา ต้องมาฉุกเฉินเพราะเราฉุกเฉินปุ๊บต้องเจาะที่คอเพื่อไว้ที่ฟอกเลือดอะค่ะ
อะฮะ ค่ะๆงั้น
อืม
พอฉุกเฉินผ่านไปหลังจากนั้นก็เริ่มฟอกเลือดปกติสัปดาห์ละ
ใช่เพราะ สอง
2ครั้งค่าใช้จ่ายเดือนละ
ค่ะ อาทิตย์ดีกว่า
อะอ๋อเป็นอาทิตย์เดียวขอหน่วยย่อยกว่านั้นอีก
<laughs> ขอหน่วยย่อยเลยอาทิตย์ละ7,000
อาทิตย์ละ
ใช่
7,000
ก็ฟอกครั้ง1,500ยาฉีดอีก2,000
เดือนหนึ่งเกือบ30,000
ใช่และนี่เฉพาะค่าฟอกเลือดไม่เกี่ยวกับค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินของเรา
อ๋อเพราะอยู่เชียงรายต้องอพยพมาเชียงใหม่
ใช่ต้องเดินไปที่เชียงใหม่ต้องไปกลับอะค่ะ
ไปกลับ
ใช่ฟอกเสร็จแล้วกลับ
อาทิตย์ละ 2รอบเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดือนหนึ่งเฉลี่ยก็ไม่ต่ำกว่า30,000บาท
ใช่
ฟอกอยู่นานไหม
ฟอกอยู่นานไหมก็พี่ฟอกอยู่เชียงใหม่2 เดือนย้ายมาที่เชียงรายเพราะเชียงรายก็เพราะเราต้องเข้าคิวก่อนเนาะเพราะเครื่องที่นั่นมันน้อย
อา อ๋อเข้าคิวฟอก
มีเข้าคิวเข้าเลือดที่เชียงรายเพราะมีแค่5
เลือดอีก
เครื่องเอง
ทั้งจังหวัดเนี่ยเหรอคะ
ใช่10 กว่าปีที่แล้วไม่มีนะคะเครื่องฟอกเลือดไม่มีเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าที่พะเยาก็มาฟอกที่นั่น
อา
ผู้ป่วยมันมีเยอะมากแต่เครื่องฟอกมันน้อยบุคลากรน้อย
โอ้โฮ
เออ
ในที่สุดก็คือเข้าคิว
เข้าคิว
แล้วก็ได้คิว
แล้วก็ได้คิว
เชีย ฟอกเลือดเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งเรายังไม่ได้สาเหตุว่าตกลงแล้วเนี่ยอายุแค่22เป็นโรคไตได้อย่างไรและฟอกเลือดแบบนั้นเพื่อรอในการเปลี่ยนไตเปลี่ยนไตได้หรือไม่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพี่ตุ้ยต่อพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ การเป็นไป ค่ะ ขายทั้งบ้านขายทั้งรถขายสวนลำไยขายนาเพื่อมารักษาตัวเองใช่
เพื่อมารักษา โอ้โฮพ่อแม่นี่สุดยอดเลยเนาะเสียสละ
พ่อแม่ต้องยอม ค่ะป่วยโรคไตต้องกินถ้าเปลี่ยนไตปุ๊บต้องกินยากดภูมิตลอดชีวิตนะคะ
ราคาประมาณ
ราคาประมาณเดือนหนึ่ง30,000ค่ะ